สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็คือเรื่องบทบาทหน้าที่ของฝ่ายบุคคลในองค์การ การบริหารงานบุคคลนั้น เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งในการบริหารงานของทุกๆองค์การนะครับ หากการบริหารงานบุคคลในองค์การใด เป็นไปอย่างถูกต้องและเหมาะสมแล้ว ก็คาดหวังได้เลยนะครับว่าจะนำมาซึ่งความสำเร็จแก่องค์การได้ แต่ถ้าหากการบริหารงานวานบุคคลนั้นไม่ถูกต้อง ก็อาจทำให้เกิดภาวะการขาดกำลังงาน ขาดคนที่มีความสามารถในการทำงาน และใช้ประโยชน์จากบุคคลไม่เหมาะสม พัฒนาแรงงานไม่ถูกต้อง โอกาสที่จะประสบกับความล้มเหลวก็เกิดได้อย่างแน่นอนนะครับ ฉะนั้นคลิปนี้ลุงเล่าเรื่องก็เลยจะมาพูดถึงบทบาทหน้าที่ของฝ่ายบุคคลในองค์การ เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาที่จะต้องมีการพิจารณาถึงเป้าหมายที่เฉพาะเจาะจงในทุกองค์การนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ยุ่งยากซับซ้อน สแตนลีย์ ซี ฮอลล์ และ เอ็มเพียม ยัสแมน นักทฤษฎีสองคนนี้ได้เสนอแนวทางในการพิจารณาบทบาทหน้าที่ของภารกิจในด้านการบริหารงานบุคคล โดยมีความพยายามที่จะหลีกเลี่ยงความสับสนในเรื่องของเป้าหมาย ที่เฉพาะเจาะจงขององค์การ โดยเขาได้ทำการเสนอรูปแบบของการจัดทรัพยากรการบริหารในเชิงระบบ System Resource Model ขึ้น ซึ่งในรูปแบบดังกล่าวนี้นะครับ ประสิทธิภาพขององค์การนั้นจะหมายความว่าเป็นความสามารถขององค์การที่จะใช้ประโยชน์จากสภาพแวดล้อมขององค์การนั้นๆ เพื่อให้ได้มาซึ่งทรัพยากรที่หายากหรือมีค่า รูปแบบของการจัดทรัพยากรการบริหารในเชิงระบบนี้มาจากข้อสรุปที่ว่าองค์การทุกองค์การเป็นระบบเปิด ซึ่งจะต้องมีผลกระทบอย่างต่อเนื่องกับสภาพแวดล้อมขององค์การนั้นตลอดเวลา ดังนั้นทุกองค์การจึงต้องนำทรัพยากรที่มีอยู่ในสภาพแวดล้อมเข้ามาใช้และดำเนินกิจกรรมต่างๆให้สอดคล้องกับสภาพสังคมที่สลับซับซ้อนให้ได้ องค์การนั้นๆจึงจะรอด การอธิบายถึงรูปแบบของการจัดทรัพยากรการบริหารในเชิงระบบนั้น จำเป็นที่จะต้องจำแนกกิจกรรมขององค์การออกเป็นสองส่วนด้วยกันก็คือ หนึ่ง กิจกรรมด้านการสกัดทรัพยากรการบริหารจากภายนอก External Extraction องค์การบางองค์การนั้นประสบความสำเร็จในการใช้อิทธิพลต่อหน่วยงานอื่นๆเพื่อให้ได้มาซึ่งการสนับสนุนในความคิดหรือการเมือง แรงงานที่มีฝีมือ เงินทอง และวัสดุที่ต้องการได้ดีกว่าองค์การอื่นๆ ในทำนองเดียวกันในทุกๆองค์การก็จะเป็นเช่นเดียวกันก็คือ การต้องพึ่งพิงสภาพแวดล้อมเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งต่างๆให้แก่องค์การของตน และยิ่งไปกว่านั้นทุกองค์การจะต้องพยายามเพิ่ม และพัฒนาระดับความสามารถของตนในกิจกรรมนี้อยู่เสมออีกด้วย ความสามารถขององค์การในการที่จะได้มาซึ่งทรัพยากรต่างๆจากสภาพแวดล้อมภายนอกนี้เราเรียกกันว่า คือความสามารถในการสกัดทรัพยากรทางการบริหารจากภายนอก และ สอง กิจกรรมด้านการสกัดทรัพยากร การบริหารจากภายใน Internal Extraction ในแต่ละองค์การย่อมประกอบไปด้วยผู้ปฏิบัติงานมากมาย และผู้ปฏิบัติงานซึ่งเป็นทรัพยากรมนุษย์นี้ ล้วนมีความสลับซับซ้อนแตกต่างกันมาก ทั้งในด้านของกายภาพ จิตใจ ความสามารถในการทำงาน ความเฉลียวฉลาด ความรอบคอบเป็นต้น หากองค์การใดได้คนที่มีความสามารถ มีปัญญาดี ทำงานได้อย่างเหมาะสม มีความพอใจในการทำงาน อย่างเหมาะเจาะแล้ว องค์การนั้นก็จะได้ผลงานจากผู้ปฏิบัติงานสูงสุด และความสามารถขององค์การในการที่จะให้ได้มา ซึ่งคนดีมีความสามารถ และทนุบำรุงรักษาไว้ในปริมาณและคุณภาพที่ดี จนกว่าจะพ้นจากงานในเวลาอันสมควรนั้น เราเรียกว่าความสามารถในการสกัดทรัพยากรจากภายใน ดังนั้นการสกัดทรัพยากรมนุษย์จากภายในองค์การ ก็คือ การสรรหากำลังคน การคัดเลือก การวางแผน การบรรจุบุคคลเข้าทำงาน การฝึกอบรม การพัฒนา การวางระเบียบวินัย การให้สวัสดิการ และการดูแลสังคมภายในองค์การ จนกระทั่งพ้นจากงานไปนั่นเอง คำว่าสภาพแวดล้อมขององค์การนะครับ เราจะสามารถแยกออกได้เป็นสองประเภทด้วยกันก็คือ หนึ่ง สภาพแวดล้อมในรูปของการกระจาย หมายถึงสภาพแวดล้อมทางด้านสังคม วัฒนธรรมทั่วๆไป ซึ่งเป็นพื้นฐานของการบริหารงานในองค์การ ประกอบไปด้วยค่านิยม วัฒนธรรม ประเพณี กฎหมาย และสถาบันทางสังคม ซึ่งมีผลต่อเป้าหมาย และพฤติกรรมขององค์การตามแบบหรือองค์การรูปนัย formal organization สอง สภาพแวดล้อมในรูปรวม หมายถึงสภาพแวดล้อมภายนอกขององค์การที่มองเห็นได้ เฉพาะเจาะจงและมีผลกระทบต่อเป้าหมาย และความสำเร็จขององค์การโดยตรง สภาพแวดล้อมในรูปรวมนี้ จะเป็นส่วนที่มีผลกระทบต่อองค์การอย่างใกล้ชิด เช่น องค์การอื่นๆ กลุ่มบุคคลต่างๆ หรือปัจเจกบุคคลทั้งหลาย ซึ่งเจมส์ ดี ทอมสัน เรียกสภาพแวดล้อมในรูปรวมนี้ว่า Organizational Target Environment เราอาจจัด Target Environment ออกเป็นกลุ่มหรือประเภทต่างๆ เพื่อความสะดวกในการวิเคราะห์ได้สี่กลุ่มก็คือ หนึ่ง กลุ่มผู้ส่งสินค้า หมายถึงกลุ่มผู้ผลิตและส่งสินค้าหรือทรัพยากรต่างๆที่องค์การต้องการ ซึ่งในส่วนของฝ่ายบริหารงานบุคคล ก็จะเป็นผู้ผลิตทรัพยากรมนุษย์ที่มีความสามารถในการทำงานด้านต่างๆให้แก่องค์การ เช่น มหาวิทยาลัยผลิตบัณฑิตสาขาต่างๆ สถาบันฝึกอบรมต่างๆ ผลิตพนักงาน สหภาพแรงงานผลิตแรงงานเป็นต้น สอง กลุ่มลูกค้าหรือผู้มารับบริการ คือ กลุ่มผู้ใช้ผลิตผลขององค์การ ไม่ว่าจะเป็นในรูปของสินค้าหรือบริการ โดยมากจะมีลักษณะเป็นผู้ส่งสินค้าด้วย สาม กลุ่มผู้แข่งขัน เป็นกลุ่มที่พยายามจะแบ่งปันสินค้าที่มีอยู่อย่างจำกัดภายนอกขององค์การ โดยพยายามจะให้ข้อเสนอหรือบริการที่ดีกว่าองค์การของเรา สี่ กลุ่มผู้รวบรวม จะเป็นคนกลางผู้รวบรวมหรือควบคุมสถานการณ์ระหว่างองค์การกับผู้ส่งสินค้า กลุ่มลูกค้า และกลุ่มผู้เข้าแข่งขัน จะเป็นคนกลางผู้รวบรวมหรือควบคุมสถานการณ์ โดยเป็นผู้ใช้กฎระเบียบข้อบังคับต่างๆกับกลุ่มต่างๆทุกกลุ่มเพื่อให้เกิดการประสานงานที่ดีและควบคุมสถานการณ์ระหว่างกันอีกด้วยเช่น ศาล คณะกรรมการ ผู้พิพากษาผลประโยชน์ต่างๆ และผู้ใช้กฎ ข้อบังคับของทางบ้านเมือง วิลเลียม จี สกอต ได้ให้ความหมายของคำว่าสิ่งจูงใจ incentive ไว้ว่าเป็นสิ่งเร้าที่ทำให้เกิดการกระทำ ซึ่งใช้ได้กับการโน้มน้าวใดๆ ไม่ว่าจะเป็นทางวัตถุหรือมิใช่ด้านวัตถุ โดยสิ่งนั้นจะกระตุ้นหรือบังคับให้บุคคลนั้นๆ ต้องปฏิบัติงานจนเกิดผลสำเร็จตามเป้าหมายได้ สิ่งจูงใจมีผลเริ่มต้นที่จิตใจก่อน แล้วจึงจะมีผลต่อพฤติกรรม สิ่งจูงใจหรือ incentive มีความหมายกว้างไกลไปกว่าค่าตอบแทนหรือเงินเดือน ซึ่งจำแนกได้สองแบบด้วยกันคือ หนึ่ง แบบบวกหรือ positive ได้แก่ รางวัล คำชมเชย ค่าตอบแทน เงินเดือน สอง แบบลบ negative คือการลงโทษนั่นเอง การควบคุมตัวแปรที่สำคัญสำคัญในการสกัดทรัพยากรภายในมีสองวิธีด้วยกันคือ หนึ่ง การควบคุมด้านพื้นฐานของทรัพยากรมนุษย์ เทคนิคที่ใช้ในการควบคุมก็คือ หนึ่ง การสรรหาบุคคล สอง การคัดเลือกและประเมินระดับความชำนาญให้เหมาะสมกับความต้องการขององค์การ สาม นโยบายในการบรรจุคนให้เหมาะสมกับตำแหน่งที่มีอยู่ สี่ การประเมินผลการปฏิบัติงาน ห้า การฝึกอบรมหรือฝึกหัดพนักงาน หก การกำหนดระบบสิ่งจูงใจ และ สอง การควบคุมโดยวิทยาการทางด้านสภาพทางสังคมขององค์การ คือการปรับปรุงสภาพทางสังคมขององค์การนั้นทำได้ในด้านที่เกี่ยวข้องกับการจัดการเรื่องต่างๆเหล่านี้ก็คือ เรื่องลักษณะของผู้นำ กระบวนการในการตัดสินใจ การควบคุมการทำงาน สภาพการทำงาน และเรื่องจิตวิทยาในการทำงาน หรือ การสร้างสรรค์ บรรยากาศในที่ทำงานเป็นต้น ที่ลุงเล่ามาทั้งหมดนะครับก็คือบทบาทและหน้าที่ของฝ่ายบุคคล ที่มีต่อองค์การ ซึ่ง มันจะมีหน้าที่ ที่ช่วยให้องค์การต่างๆนั้นบรรลุถึงวัตถุประสงค์ บรรลุถึงเป้าหมายที่ได้ตั้งเอาไว้ โดยที่จะไม่ทำงานซ้ำซ้อนหรือไม่ทำงานโดยที่ไม่รู้หน้าที่ของตัวเอง โดยเราก็จะแบ่งออกเป็นการสกัดทรัพยากร สภาพแวดล้อมองค์การ กิจกรรมต่างๆ สิ่งจูงใจต่างๆ รวมถึงการควบคุมตัวแปรที่สำคัญสำคัญในการสกัดทรัพยากร ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องของบทบาทหน้าที่ที่ลุงได้เล่ามานะครับ ก็ถือว่าเป็นพื้นฐานสำหรับฝ่ายบุคคลต่างๆนะครับ ที่จะมีหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับองค์การ โดยเรายังไม่ได้เจาะลงไปในเนื้อหาหรือในเรื่องของรายละเอียดในเชิงลึกนะครับ แล้วเราจะกลับมาเจาะรายละเอียดในเชิงลึกกันในคลิปต่อๆไปที่ลุงจะนำมาเล่า ให้ฟังกันนะครับ สำหรับคลิปต่างๆจากลุงเล่าเรื่อง YouTube ก็จะมีออกมาให้ติดตาม ในทุกสัปดาห์ โดยเฉพาะในวันอาทิตย์และวันพฤหัสบดีนะครับ อย่าลืมช่วยกันกดถูกใจและกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่างๆ ศาสตร์ต่างๆ ที่ลุงได้นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ สำหรับคลิปนี้ ลุงต้องขอลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปจากลุงเล่าเรื่อง YouTube นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ